สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Fantastic นะครับเซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง PC กับมือถือเลยนะครับส่วนใครที่จะเล่นบน PC ต้องเข้าไปขอ whitelist กับแอดมินด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับและในเซิร์ฟนี้จะเป็นแนว roleplay แบบจริงจังเลยนะครับไม่มีแม้กระทั่ง GPS ให้ดูนะครับและเราต้องบริหารเงินดีๆด้วยนะครับเซิร์ฟนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะสู้ชีวิตนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทัวร์เซิร์ฟนะครับแต่ก่อนจะไปดูเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีเข้าเซิร์ฟกันก่อนแล้วกันนะครับและถ้าเราเข้าเซิร์ฟแล้วเราต้องใส่ชื่อของเราเข้าไปก่อนนะครับมันก็จะไปโผล่ที่ username ด้านบนสุดนะครับและทีนี้เราก็ใส่รหัสไปนะครับก็คือเป็น password บรรทัดที่ 2 กับบรรทัดที่ 3 นะครับก็ใส่เหมือนกันนะ confirm password นั่นเองครับใส่ไป 2 รอบเนาะแล้วก็คำว่า name กับ last name นะครับบรรทัดที่ 4 กับ 5 ก็คือชื่อที่จะปรากฏอยู่ในตัวเกมนั่นแหละนะครับเราสามารถที่จะตั้งชื่อคล้ายกับ username ของเราได้นะครับแล้วก็ตั้งไปนะแล้วก็จะมีวันเดือนปีเกิดนะครับอยู่ล่างสุดเลยนะครับเราก็ใส่ไปนะครับถ้าเราใส่เสร็จแล้วเราก็กดไปที่ register นะครับเป็นอันเขียวๆด้านล่างสุดนะครับและทีนี้มันก็จะเข้าสู่เซิร์ฟนะครับเราก็แค่ใส่รหัสไปแค่นั้นแหละนะครับมันก็จะเข้าสู่เซิร์ฟได้นะครับแต่ถ้าว่าเราเข้ามาแล้วถ้าเล่นบน PC นะมันก็จะให้เราไปขอ whitelist นั่นเองครับแล้วก็ไปขอใน Discord ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเข้ามาในเซิร์ฟนะครับและพอเราเข้ามาในเซิร์ฟรอบใหม่แล้วก็พิมพ์ชื่อที่เราใช้อยู่ในเกมนะครับก็จะเป็น username นะครับแล้วก็ใส่แค่ password เท่านั้นแหละนะครับมันก็จะเป็นชื่อ ID ของเรานะครับอันนี้ก็จำแบบง่ายๆเลยนะครับและพอเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะต้องมาตอบคำถามนะครับก็จะเป็นข้อสอบนะครับมีอยู่ 20 ข้อต้องตอบให้ถูก 17 ข้อขึ้นไปนะครับแต่ว่าในอนาคตเดี๋ยวแอดมินจะทำให้มันง่ายขึ้นด้วยนะครับและในคลิปนี้ผมจะมาเฉลยสัก 5 ข้อแล้วกันนะครับและพวกข้อสอบพวกนี้นะครับมันก็จะสุ่มด้วยนะครับคำถามไม่เหมือนกันนะครับสำหรับคำถามแรกที่ผมเจอนะครับก็คือ VOL VOL ก็คือการเห็นความสำคัญของชีวิตนะครับนี่ก็คือต้องรักชีวิตตัวเองนะครับก็ตอบตามผมไปได้เลยนะครับถ้าเจอข้อสอบนี้เนาะนี่เลยตอบข้อ2นะแต่ว่าพวกคำถามหรือว่า choice มันก็สลับกันด้วยนะต้องตอบให้ถูกด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น hacking ครับ hacking ก็คือผู้เล่นใช้บั๊กนี่ใช้บั๊กก็หรือว่าช่องว่างภายในเกมเพื่อจะหาผลประโยชน์ของตัวละครนั่นเองครับนี่ต้องเล่นแบบจริงจังนะเซิร์ฟนี้และข้อต่อไปก็คือ CC ครับ CC หมายถึงการพูดจาหยาบคายปลุกปั่นยั่วยุใช้วาจาที่รุนแรงนั่นเองครับนี่ตอบตามผมเลยนะส่วนข้อ 4เขาก็จะเป็น toxic นะครับนี่อันนี้จำง่ายนะครับคำหยาบต่างๆก็คือ toxic นั่นเองนะหรือเล่นเกรียนนะประมาณนั้นแหละนะครับส่วนข้อที่ 5 ครับ in character หรือ IC นี่ IC ก็คือการพูดคุยใน บทบาทนะครับนี่ก็คือเราเล่นในเกมแล้วก็คุยแต่เรื่องเกมนะก็คุยแต่เรื่องเกมนั่นเองครับนี่เลยแล้วก็ต่อไปที่ข้อ3นี่แหละนะแต่พวก choice มันจะสลับกันด้วยนะเข้ามาแล้วไม่เหมือนกันนะครับเซิร์ฟนี้โคตรเฟี้ยวข้อสุดท้ายที่จะเฉลยให้นะครับก็คือ non RP non RP ก็คือการเล่นไม่สมบทบาทหรือการเล่นทำผิดกฎหมายนั่นเองครับนี่เลยนะและที่เหลือลองตอบดูแล้วกันนะครับก็เข้ายากนะครับแต่ว่าไม่มีเกียร์แน่นอนนะเซิร์ฟนี้และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้จะเป็นแนว roleplay แบบจริงจังและไม่มี GPS ด้วยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับเซิร์ฟนี้สุดจัดมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้ชีวิตแบบ roleplay แบบจริงๆเลยนะครับถ้าเราเข้ามาในเซิร์ฟแล้วครั้งแรกนะครับเราจะยังไม่มีอะไรเลยนะครับก็คือมีตังค์0 บาทนะครับขั้นตอนแรกเลยเราต้องมาหาเจ๊คนนี้ก่อนนะครับแล้วกด N เพื่อที่จะรับของนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้รับตังค์ 2,500 นะครับจะมีอยู่ในตัวเลย 2,500 และหลังจากที่เราได้ตังค์ 2,500 กับเจ๊คนนี้แล้วนะครับเราต้องมากดใน ATM ด้วยนะครับก็จะเป็นการสมัคร ATM ด้วยนะเราก็ตั้งรหัสไปนะครับแล้วเราก็กดเงินมาเลย 2,500 นะครับและในตัวของเราก็จะมีตังค์อยู่ 5,000 นั่นเองครับผมก็แนะนำให้เราไปซื้อจักรยานนะครับเพราะว่าในเซิร์ฟนี้ไม่มีรถแจกนะครับถ้าเราอยู่ตรงจุดเกิดนะครับเราต้องปั่นมาตรงนี้นะครับนี่เลยนี่เราก็จะเห็นป้ายตรงนี้นะครับนี่เลยมาจากจุดเกิดนะครับ เลี้ยวซ้ายนะพอเราขับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเราก็จะเห็นกำแพงสีฟ้าๆนะครับกำแพงสีฟ้าตัวนี้ก็จะเป็นร้านขายรถนั่นเองครับนี่เลยนี่ร้านนี้แหละนะครับนี่ก็อยู่ไม่ไกลนะครับถ้าใครเคยมาตรงนี้อยู่แล้วน่าจะจำได้นะครับนี่เลย ก็จะเป็นร้านขายรถประจำเมืองนั่นเองนะ นี่เลยเดี๋ยว ผมจะพาทุกคนเข้ามาซื้อจักรยานอยู่ตรงนี้นะครับนี่เลยก็จะเป็นร้านขายรถปกตินั่นแหละนะครับเราก็สามารถที่จะซื้อของได้นะครับประมาณนี้ซื้อจักรยานเนาะซื้อรถนั่นเองครับ มี 5,000 ก็แนะนำให้มาซื้อเลยนะครับเพราะว่าจำเป็นสุดๆเลยนะนี่เลยเราก็ซื้อไปนะครับหลังจากที่เราซื้อแล้วแน่นอนว่าก็สามารถที่จะไปเสกได้นะครับจากฝั่งนั้นเนาะนี่เลยและต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำงานองุ่นนะครับและในเซิร์ฟนี้อย่างที่บอกไปมันไม่มี GPS นะครับถ้าสมมติว่าเราได้จักรยานมาแล้วเราก็มาตรงนี้ได้แบบง่ายๆเพื่อที่จะมาทำงานแรกของเราเนาะแต่ว่าผมใจดีนะครับผมจะบอก map ด้วยนะครับนี่เลยอยู่ตรงนี้ อยู่นอกเมืองนี่แหละครับหาง่ายๆนะนี่เลยก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองครับอันนี้จะเป็นเมืองลอสซานโตสเนาะเราแค่ขับจักรยานออกมานิดเดียวนะครับอยู่ตรงนี้แหละนะครับนี่ตรงนี้หลายเซิร์ฟอาจจะทำเป็นที่เกี่ยวข้าวนะครับทุกคนที่เล่นบ่อยๆน่าจะจำได้นะครับนี่เลยก็มาตรงนี้ได้นะครับมาทำงานแรกๆก็แนะนำให้ทำงานอยู่แถวเมืองนี่แหละนะครับแล้วก็จะได้เจอคนนะครับที่อยู่ด้านในนะพอเราเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมเก็บรถด้วยนะครับพิมพ์ทับเก็บรถง่ายๆเนี่ยนะนี่เลยผมจะเก็บรถนะเก็บรถฟุกก็ให้นี่ เก็บรถ BMX และสามารถที่จะเสกได้มาจากตรงนี้นะครับเซิร์ฟนี้ผมว่าดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราสามารถที่จะเก็บรถได้ทุกที่นะครับก็คือถ้าสมมติว่าเราโดนขโมยรถไปแล้วก็พิมพ์ทับเก็บรถและหาจุดเสกรถเนาะแค่นั้นแหละนะครับไม่ต้องกลัวว่ารถจะหายนะครับแล้วพอเราเข้ามาแล้วมันก็จะมีสวนองุ่นนะครับนี่สวนองุ่นนะงานแรกๆนะครับแนะนำให้มาทำเราก็มาทำงานจากตรงนี้แหละนะครับเราต้องสังเกตด้วยนะครับเพราะว่าบางต้นมันอาจจะมีคนที่เก็บหมดแล้วก็ได้นะครับนี่เลยผมก็เก็บไปนะครับเดี๋ยวว่าจะเก็บไปสัก3ลูกแล้วกันนะครับโอเคตอนนี้ผมได้3ลูกแล้วนะครับสังเกตดูนะเมื่อกี้ตอนที่เราเก็บนะครับมันจะเป็นวงๆเนาะตอนที่เรารอนะครับหลังจากที่เราได้ลูกองุ่นมาแล้วเราก็มาล้างตรงนี้นะครับนี่เลยมาล้างด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้องุ่นเป็นเกรดด้วยนะครับเดี๋ยวล้างดูปุ๊บก็ให้นี่องุ่นเกรด A ครับถ้าเกรด A ก็จะได้ราคาเยอะนั่นเองครับนี่ได้เกรด A อีกแล้วโชคดีจังเอาได้เกรด C เฉยเลย แต่ราคาก็ไม่ต่างกันเยอะหรอกนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราได้ลูกองุ่นมาแล้วนะครับเราต้องเอาไปแพ็คด้วยนะครับถ้าสมมติว่าเราเอาไปขายเราจะขายได้แค่ลูกละ20เท่านั้นนะครับนี่เราต้องมาแพ็คกับเจ๊คนนี้ด้วยนะครับมันก็จะมีเกรด A เกรด B เกรด C นะครับก็ใช้12ลูกต่อ1แพ็คนะครับเราแพ็คเสร็จแล้วค่อยเอาไปขายนะครับราคาก็จะได้สูงๆนั่นเองเนาะนี่เลยถ้าไปขายแค่ลูกเดียวได้แค่20นะครับแต่ว่าถ้ามาแพ็คจะได้หลายร้อยนะครับนี่ก็ลองดูแล้วกันนะครับอันนี้ผมมีแค่ลูก2ลูกนะเมื่อกี้ยังไม่พอต้องไปเก็บอีกนะครับและต่อไปเดี๋ยวมาแนะนำจุดซื้ออุปกรณ์ทำงานนะครับก็จะอยู่ในตลาดของเซิร์ฟนี่แหละนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่เลยอยู่กลางเซิร์ฟนี่แหละนะครับนี่จุดตลาดนะครับมาซื้อกับตะลุงคนนี้นะครับที่สวนสาธารณะกลางเมืองไม่ใช่กลางตลาด <laughs> ที่จุดน้ำพุกลางตลาดเนาะก็แนะนำให้ซื้อที่ขุดหินนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่เหมืองแร่ด้วยนะครับเหมืองแร่ในเซิร์ฟนี้ไม่เหมือนใครนะครับเป็นจุดใหม่ด้วยนะแล้วก็จะมีเบ็ดตกปลาครับซื้อแค่เบ็ดเท่านั้นนะครับนี่เดี๋ยวราคา 5,000 เนาะก็อาจจะต้องฟาร์มตังค์นิดนึงนะครับก่อนที่จะมาทำงานพวกนี้ได้นะครับและต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาตกปลากันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้พิเศษมากๆเลยนะครับก็คือเราสามารถที่จะตกปลาที่ไหนก็ได้ที่มีน้ำมันเองครับนี่อันนี้แปลกปากก็คือเซิร์ฟอื่นอาจจะตกได้เฉพาะบางที่แต่ว่าในเซิร์ฟนี้แค่มีน้ำเท่านั้นเราก็สามารถที่จะตกได้ง่ายๆนะครับและวิธีตกก็เราต้องมีเบ็ดก่อนนะก็คือต้องไปซื้อก่อนนะครับและขั้นตอนต่อไปเราต้องเอาขาจุ่มน้ำแบบนี้นะครับนิดนึงแล้วต้องหาจุดด้วยนะครับบางจุดก็อาจจะขาไม่จุ่มน้ำเนาะไม่ใช่ว่าว่ายไปกลางน้ำนะครับก็คือต้องขาจุ่มน้ำประมาณนี้แหละนะนี่ประมาณนี้แล้วเราก็ใช้เบ็ดเลยนะครับที่อยู่ในกระเป๋าของเรานะครับเดี๋ยวมาดูนะว่าจะทำงานได้หรือเปล่านะว่าจะตกได้หรือเปล่าเนาะอันนี้ไงเบ็ดตกปลาพวกก็ให้ นี่เห็นป่ะ โคตรแจ๋วนะครับนี่แล้วก็สั่นด้วยนะครับทำอะไรเนี่ยอ๋อตกปลานะครับ <laughs> นี่เลย เราก็สามารถที่จะตกปลาแค่ขาจุ่มน้ำเท่านั้นนะครับนี่เดี๋ยวได้ปลากระพงนะครับตกที่ไหนก็ได้นะครับอารมณ์แบบว่าเรานึกจะตกปลาที่ไหนก็ตกได้นะครับอันนี้เป็นความพิเศษของเซิร์ฟนี้นะครับน่าเล่นเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราลองมาเนินนี้ดูบ้างแล้วกันนะครับหลายคนอาจจะไม่เชื่อนะว่ามันตกที่ไหนก็ได้นะครับแค่เราเอาขาจุ่มน้ำนะครับแบบนี้แบบนี้นี่ประมาณนี้นะครับขาจุ่มน้ำมันแล้วก็ตกเลยอย่าให้ลอยน้ำนะก็จะเป็นประมาณนี้นะตกดูนะครับกดอะไรเนี่ยกด Y ลืม <laughs> กดไปที่อุปกรณ์ทำงานแล้วก็เลือกไปที่เบ็ดตกปลากดใช้เลยนี่ไงเห็นป่ะ ตกได้นะครับไม่แหกตานะครับคนละที่ด้วยนี่แต่ว่าต้องมีที่ยืนแบบนี้ด้วยนะครับถ้าเป็นแบตลอยๆน้ำอยู่มันจะตกไม่ได้นะครับนี่เดี๋ยวได้ปลาเหลืองอีกแล้วนะครับเนี่ยผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับปลาเหลืองหน้าตาเป็นแบบไหนเนี่ยและหลังจากที่เราได้อุปกรณ์ทำงานพวกเหมืองแร่อะไรต่างๆมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาขุดเหมืองนะครับอยู่จุดตรงนี้เลยนี่เราอาจจะต้องมีรถจักรยานนะครับก็จะสามารถที่จะปีนขึ้นเขาได้นะครับนี่เขาสูงนะครับสำหรับงานเหมืองแร่นะครับทุกคนที่ได้ทำงานนี้แล้วก็น่าจะเล่นในเซิร์ฟนี้มานานพอสมควรแล้วนะถึงจะมาตรงนี้ได้นะครับนี่เลย ก็จะมีชาวแก๊งนะครับมาขุดแร่อยู่นะครับเซิร์ฟนี้ไปที่ไหนก็มีแต่คนนะครับนี่ก็ไม่เหงาแน่นอนนะครับเพราะว่าในเซิร์ฟนี้คนตั้งใจทำงานนะครับเพราะว่าเป็นแนว roleplay แบบจริงจังนะครับนี่เลยแล้วก็กด N ครับเพื่อที่จะขุดแร่นั่นเองครับแล้วต้องขุดมาให้ได้หิน2ก้อนนะครับถึงจะหลอมได้1ครั้งนะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะได้อะไร อันนี้ผมได้หินมา2ก้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปหลอมดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาลุ้นดูว่าเราจะได้อะไรนะไอ้แร่พวกนี้ต้องเอาไปขายนะนี่และในอนาคตอาจจะเอาไปค้าเป็นอาวุธนะครับตอนนี้เน้นขายของอย่างเดียวนะครับหาตังค์นะรัวๆเซิร์ฟนี้โอเคกด N เลยครับ เราต้องมีหิน2ก้อนจัดไปนี่ไงได้แพลตินัมป่ะ <laughs> ได้แพลตินัมมา1อันนะครับเราก็สามารถที่จะเอาไปขายที่ตลาดได้นะครับและอีกงานหนึ่งครับที่ทำง่ายๆนะครับก็คืองานเก็บข้าวนั่นเองครับนี่เลยก็จะมีไร่ข้าวครับตรงนี้เลยแล้วก็สามารถมาเก็บได้แบบชิวๆนะครับแต่ถ้าว่าแต่ละต้นข้าวนะครับเราเก็บไปมันจะ delay 30 นาทีต่อต้นนั่นเองครับค่อนข้างที่จะเก็บยากเหมือนกันนะครับเมื่อกี้บอกง่ายเอายากแล้วซะงั้นเชียวนะครับเราต้องหาต้นที่เก็บได้ด้วยนะครับอันนี้เก็บไม่ได้นะครับเพราะว่าอาจจะมีคนมาเก็บแล้วนะก็คือแต่ละต้นมันจะมี cooldown 30 นาทีนะครับอ่ะไม่ได้วะเฮ้ย แหมดูเหมือนว่านั่นไงโอ้ยเหมือนมีคนมาไอ้นี่ไงได้วะเฮ้ยก็คือแต่ละต้นมันจะ cooldown 30 นาทีเลยนะครับนี่ข้าววิเศษนะครับนี่เลยเขาบอกว่าข้าวจะกลับมาเกิดอีกครั้งใน30 นาทีนะครับนี่เลย รู้สึกว่าข้าวนี่หายากเหมือนกันนะครับเซิร์ฟนี้นี่เลย ถ้าสมมติว่าเราได้ข้าวพวกนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขออีกต้นหนึ่งได้ไหมอ๋อไม่ได้คนนี้คนเมื่อกี้น่าจะมาเก็บแล้วนะครับ หลังจากที่เราเก็บข้าวมาแล้วนะครับ เราต้องเก็บเยอะๆด้วยนะครับ และเอาไป process ตรงนั้นนะครับ แล้วก็สามารถมาแปรรูปตรงนี้ได้นะครับ แต่เราต้องเก็บเยอะๆหน่อยนะครับ ถึงจะแปรรูปได้1ครั้งเนาะ และผมลืมบอกไปนะครับ ก็คือในเซิร์ฟนี้ไม่มีแชทโลกด้วยนะครับ สังเกตดูที่มุมซ้ายบนนะครับ จะไม่มีคนคุยกันเลยนะครับ ตอนนี้มีผู้เล่น on อยู่ประมาณสัก 40 คนเลยนะครับ สังเกตดูว่าไม่มีคนคุยกันอยู่ด้านบนนะครับ ไม่ให้เรารำคาญนั่นเองนะ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้เป็นแนวแบบ roleplay นะครับ เราสามารถพิมพ์คุยกันได้นะครับ แต่เราจะคุยได้เฉพาะบริเวณแถวนี้เท่านั้นนั่นเองครับ และงานต่อไปที่จะแนะนำก็คืองานกรีดยางในเซิร์ฟนี้นะครับ ใกล้ๆกับงานเก็บองุ่นนั่นแหละนะครับ นี่เลยก็หาไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมลืมเปิด map ให้ดูนะครับ ขออภัยด้วยอ่ะเดี๋ยวเปิดดูนี่ งานเก็บองุ่นอยู่ตรงนี้ใช่ปะงานกรีดยางก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่อยู่ใกล้กับเมืองลอสซานโตสนี่นะครับ หาไม่ยากนะ แล้วก็การกรีดยางในเซิร์ฟนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ง่ายที่สุดในเซิร์ฟนี้ก็ว่าได้นะครับ แค่กด N แล้วก็รอมันกรีดเนี่ยนะ เฮ้ย เดี๋ยวหมอ <laughs> หมอทำไมขับแรงจัง โอ้โห ดูดิ แหมไปรับคนไข้หรือเปล่าคะนั่น เราต้องกรีดน้ำยางให้ได้2อันนะ ถึงจะ process ได้1ครั้งนั่นเองครับ นี่ก็จะกรีดยางแบบนี้แหละครับ เอากรีดมันทั้งวันนะครับเนี่ย จัดไปจัดไป นี่เลย เราก็ได้น้ำยางมานะครับ หลังจากที่เราได้น้ำยางมา2ชิ้นแล้ว เราสามารถที่จะไป process ตรงนี้ได้เลยนะครับ แปรรูปนะ นี่เลย เราก็จะได้ยางพารามา1ชิ้นและสามารถที่จะไปขายได้เลยนะครับ อันนี้เป็นงานที่ง่ายที่สุดในเซิร์ฟเลยก็ว่าได้นะครับ นี่เด็กใหม่อย่าลืมมาด้วยนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือตลาดของเซิร์ฟนั่นแหละนะครับ เราก็สามารถมาขายของได้นะครับ นี่เลย แล้วเข้าไม่ได้เหรอ <laughs> นี่เลย แล้วก็กลับมาขายกับลุงคนนี้แหละนะครับ มันก็จะมีที่ขายอาหารทะเลต่างๆนะครับ นี่เลยปลาเหลืองอะไรสักอย่างนะครับ ขายไปเลย ผมได้มา2ตัวนะ น่าจะใช่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่เลย2ตัว ตัวละ50บาทนะครับ เมื่อกี้น่าจะได้แล้วล่ะนะ แล้วก็จะมี ข้าว มีไส้เดือนอะไรต่างๆนะครับ มีเยอะมากนะ นี่เลย และเมื่อกี้ผมได้ ยางมาเนาะ เดี๋ยวมาขายดู น้ำยางนะครับ เป็นยางพาราเนาะ50นะครับ ถ้าเรา process จะได้50เนาะ นี่เลย ก็ขายไปนะครับ เขาบอกว่าผมมี2เหรอ เมื่อกี้ผมน่าจะมี1หรือเปล่าวะ มี2อะขายดู อ๋อ นี่ไงได้เฉยเลยนะครับ ได้100บาทเองครับ สำหรับคนที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ ก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม